กับคนป่วยที่นอนอยู่ได้นะคะ และไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ หลวงพ่อแดงวัดใหม่บำเพ็ญผลถูกโจรกรรมร่างค่ะ ซึ่งร่างนี้นะคะถูกเก็บเอาไว้อยู่ภายในมณฑปในวัด ซึ่งผู้ที่ก่อเหตุนะคะก็เป็นพระลูกชายของหลวงพ่อแดงเองค่ะ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการก่อเหตุครั้งที่สามแล้วนะคะ ในขณะที่พระพี่ชายที่ดูแลร่างของหลวงพ่อแดงก็ได้แจ้งตำรวจให้นำร่างของหลวงพ่อกลับมาเก็บไว้ที่วัดเหมือนเดิมค่ะ ภาพกลุ่มคนร้ายเข้าไปขโมยร่างหลวงพ่อแดงอภิโชโตที่ร่างกลายเป็นหินในมณฑปวัดใหม่บำเพ็ญผล หรือวัดท่าแห่ วัดท่าแห่วัดท่าแห่นะคะตำบลท่าแห่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เมื่อช่วงเที่ยงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ก่อนจะนำร่างของหลวงพ่อขึ้นรถกระบะที่จอดอยู่ข้างๆมณฑปแล้วก็ขับหนีออกไปจากวัด แต่ว่ากล้องวงจรปิดในวัดสามารถบันทึกภาพของกลุ่มคนร้ายเอาไว้ได้ทั้งหมด พระเที่ยงโชติกุลหรือพระครูวินัยทรจารุธรรมโมลูกชายหลวงพ่อแดงแล้วก็เป็นผู้ที่ดูแลรักษาร่างหลวงพ่อแดงบอกว่าผู้ที่ก่อเหตุที่ปรากฏอยู่ในคลิปก็คือพระธนาชัยโชโชติโกน้องชายซึ่งเป็นพระที่บวชอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์กับน้องสาวอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกของหลวงพ่อแดงเช่นเดียวกันซึ่งพระเที่ยงได้ทำการแจ้งความดำเนินคดีกับพระธนาชัยโชติโกที่สถานีตำรวจภูธรตำบลดงละครให้ดำเนินการนำร่างของหลวงพ่อแดงกลับคืนมาที่วัดท่าแห่ตามเดิมแล้ว สำหรับการก่อเหตุโจรกรรมร่างของหลวงพ่อแดงครั้งนี้นะคะก็เป็นครั้งที่สามแล้วโดยเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนปีที่แล้วนะคะที่ศาลจังหวัดนครนายกมีคำตัดสินศาล